สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็ทยอยเข้ามาใกล้ๆกับวันสอบเลขอีกแล้วครับ เปรียบเสมือนการทำข้อสอบครับ หรือนักสืบสอบสวน หาตัว3ตัวท้ายหน้าตาเป็นยังไงครับเลขท้ายรางวัลที่1เลขท้าย2ตัวล่างนะ วันนี้นำเสนอสูตรที่เคยโพสต์ให้ดูแล้ววิ่งตัวเดียวบนนะ งวดที่แล้วมา5นะ งวดต่อไปจะเป็นเลขอะไรก็ ลองดูกันนะครับ ขอให้ดูทุกวิดีโอดูให้จบ แล้วก็จะได้ประโยชน์ มาปุ๊บอย่าถามปั๊บว่าได้เลขอะไร ที่นี่ให้ทุกคนทำการบ้านครับ ให้ทุกคนช่วยตัวเอง นะ คนที่ยังไม่มีเมียก็ช่วยตัวเองกันไปก่อนนะครับ อย่าคิดลึก ถ้าไม่มีเมียเราก็ต้องช่วยตัวเองดิครับทำโน่นทำนี่หุงข้าวซักผ้า นี่ก็เรียกช่วยตัวเองหรือเปล่าฮะ บางคนนี่บอกว่าลามกอะไรอะไรก็ลามกพระเจ้าประคุณนักบุญธรรมะธรรมโม ชอบแทง นั่นแน่ ชอบแทงหวย น้อยๆครับน้อยๆหน่อยมาที่นี่เป็นพี่น้องญาติสนิท กันนะครับเราเป็นครอบครัวเดียวกัน อย่ามาแขวะอาจารย์ครับอาจารย์ก็พูดเล่นไปนิดๆหน่อยๆนะ เพื่อให้ขำๆเพราะคิดเลขนี่ก็เครียดจะตายอยู่แล้ว ทุกคนที่มาดูก็โคตรเครียดเลยเมื่อไหร่มันจะโพสต์ตัวเดียวชุดเดียววะก็อยากลงทุนทีเดียวแล้วรวยไปเที่ยวเมืองนอกเลย ไม่ได้ครับอาจารย์ทำให้ไม่ได้หรอก ไม่มีความสามารถ นี่ไม่รู้ว่าเลขจะออกตัวไหนเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยครับบางคนนี่ โอ้โหมาปุ๊บปั๊บจะเอา มาปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บจะป้าบป้าบได้ ไวๆ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวครับคุณ นั่นแหละไอ้คนเดิมนั่นแหละครับไป วิ่งรอบสนาม100 รอบก่อนแล้วค่อยมาดูนะ ที่นี่เขาไปเรื่อยๆกันเขาให้ดู เรือนร่างก่อนนะครับก่อนที่จะทำอะไรรุนแรง ที่จะเอาไปใช้งานก็ต้องตรวจสอบ แต่ละตัวก่อนนะแต่ละสูตรนะครับ เอาละครับเรามาดูสูตรนี้กันนะวิธีทำให้ไปดู ในหัวข้อ เลขวิ่งตัวเดียวนะครับเลขตัวเดียวนี่อาจารย์เอามาให้ดูแบบ กระทัดรัดนะเพิ่งว่างวันนี้นี่มาสนย. สำนักงานใหญ่นะ มีงานค้างๆอยู่เยอะก็เลย มีแขกเข้ามาครับ นี่ เป็นไงครับชัดเจนไหมวิดีโอหน้าจอตัวเป้งนะครับ นี่คือ งวดที่1นะ ย้อนหลังให้ดู ตัวเดียวนี่15งวดนะครับ งวดที่1วิ่ง6นะครับออก861นะ งวดที่2วิ่ง8โดนดอแอกอครับ อ่านว่ายังไงไม่รู้นะสะกดเป็นแต่อ่านไม่เป็นนี่ จบปริญญาเอกจากลอนดอนลุ่มๆงวดที่3ครับเด่น7โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวที่ โอ้ยอยู่ไหนเนี่ย อ๋อนี่ เด่น7ออก725ครับ มาหลักร้อยนะ งวดที่3เฮ้ยงวดที่4สินะ เด่น1ครับเด่น1เดี๋ยวจะขยับก่อนให้ได้เห็นเต็มตา วิ่ง1ครับออก261งวดที่5วิ่ง5ออก750งวดที่6วิ่ง7ออก475นะครับ นี่เป็นเพียงข้อมูลที่ย้อนหลังมาให้ดูแล้วก็ส่วนนี้ใช้จริงแล้วครับ 2-3 งวดมีหลุดไป1แล้วก็เดินต่องวดที่แล้วนะ แต่ว่าไม่ได้มาชี้โพรงให้ กระรอกนะครับ ชี้โพรงให้นกฮูกต่างหาก งวดที่6ครับเด่น7ออก475นะ งวดที่7เด่น3ออก935นะ เรามาดูวิดีโอเป็นเพื่อนกันครับแล้วก็วิเคราะห์เลขไปด้วย นี่ตาหนึ่งมานะงวดที่8นะ ตาหนึ่งมาหลักร้อยกับหลักหน่วยเลย งวดที่9 7นี่เจ๊7เจ๊คนนี้ขาเป๋ เดินกระเปรกกระเปรกเห็นไหมยืนยังตัวไม่ตรงเลย ออก372เจ๊อยู่หลักสิบ ชอบอยู่ตรงกลางนะเจ๊ขาดความอบอุ่นนะ งวดที่10ครับ3 นี่เฮียสามครับ ออก037อ๋อเฮียสามก็ขาดความอบอุ่นเหมือนกัน ชอบอยู่ตรงกลางนะ เจ๊เจ็ดยืนค้ำไว้ วันที่11ครับ7อ๋อ เจ๊เจ็ดนี่ออกงานบ่อยนี่หว่าไม่น่า ขาถึงเดี้ยง ขาเป๋เจ๊เจ็ด ออกมาอยู่แถวหน้าวันนี้ออก761นะ ว่ากันไปครับงวดที่12อ๋อเสีย5มา เสีย5นี่เหมือนแกจะใส่หมวกอ้าปากหวอเลย นะ เสีย5อยู่กลางครับ258เฮีย8นี่นกสองหัว จำไว้นะครับพวกนี้อุปนิสัยแต่ละงวดนี่เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันว่ามัน จะมาอะไรบ้างนะ วันที่13โอ้ย เสีย3ออก235วันที่14อันนี้ป๋าสองเหรอ ป๋าสองปิดนัด เบี้ยวออก064นี่ปล่อยให้รอเกอร์เลย เสีย0เจ6เฮีย8มาแทน เสีย2เบี้ยวนัด ไม่รู้ไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยไปกินเหล้าหรือเปล่าหรือว่าติดโควิดมาไม่ได้ไม่โทรแจ้งเลยนะ งวดที่แล้วอ่ะงวดก่อนโน้น068งวดที่15ครับงวดที่แล้ว เสีย5มา5ปากหวอเลยอยู่ตรงกลางเอง เป็นยังไงบ้างครับดูแล้ว พอจะได้ ข้อมูลมั่งไหม มา5นะเดินต่อนะครับวันที่16ครับ เสีย0เสีย0นี่มีข่าวพาดหัวมาแล้วครับเสีย0จะมา ใน3ตัวท้ายหรือเปล่า110หน่วย นะ เสีย0จะมาหรือไม่ นะ มาแวบวับแวมแวมมาหลอกล่อและผิดนัดหรือเปล่าครับ ก็ลองดูนะครับ งวดวันที่ ไหนนะเนี่ยอุ๊ยตายไว้กรีด นี่ วันที่1 กุมภาพันธ์ นะครับ2565เว้ยอาจารย์เจ็บคอนะเนี่ย ไม่รู้ว่ายังไงบ้าง ครับ นี่คืออีกสูตรนะครับที่เดินต่อนะที่ขยัน ทุกสูตรมีความหมายสำหรับทุกคน ให้ค้นหาดูว่าอันไหนเดินนะครับ มันหัดคำนวณหัดบวกเลข แล้วท่านก็จะเป็นหนึ่งในยุทธจักรได้นะครับ ครับงวดนี้ เสียศูนย์ จะมาทำให้ท่านเสียศูนย์ หรือจะมาทำให้ท่านร่ำรวยนะครับ เอา อ๋อ คลิกไปคลิกมา เมื่อกี้นี่นะ นี่ เฮ้ย เดี๋ยวนะครับ อันไหนว่าแบบเมื่อกี้ อ๋อ นี่เหรอ ครับ กดติดตามวิดีโอต่อไปครับ กด ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยครับ เพื่อวิดีโอนี้จะได้มีประโยชน์ครับ ดูให้จบครับท่านจะได้ประโยชน์ ได้เงินเป็นกระสอบกระสอบเลยนะ จะบอกให้ สวัสดีครับ